สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ 3 แล้ว
แม่นครับผม
3 ตุลาคม 67 ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไว้เนาะตุลาพฤศจิกาธันวาปีใหม่แล้ว
แม่น
ค่ะ ได้หยังไปค่ะท่านผู้ชมอย่างหน่อยก็ได้ถือเลขเนาะ
แม่น ถือไปเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
ถึงปีใหม่เด้อครับพี่น้อง
ยาวไปอีก
ยาวต่อไปอีก
ปี 68ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
8
เอาคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางเลขแม่ออยค่ะ เลขแม่ออยเลขวิ่งเพิ่นนี่ เลขประกบคู่นี่ บนเป็นบนลางเป็นลางก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขแม่ออยหน่อยคู่ FC เพิ่นกะบอกให้น้ำเชียเว้าให้ FC ฟังผู้ที่เพิ่นจับจุดเลขแม่บ่ถูกนะ
ครับ
เป็นบนรางเนาะเถาะ
ใส่บนรางครับผม
ค่ะใส่บนรางค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเลขแม่ออย บนหนาจะมีสองคูล่างสองคู
ค่ะ ค่ะ
ครับ ใส่บนรางไปเลยครับพี่น้องเนาะ
ว่างหันเต็มๆเลย
59ตรงๆ
ค่ะ
ครับ
หาเก่าตรงๆค่ะท่านผู้ชมเลขบ่หลายคู่มีช่วงหนึ่งแม่ออยเพิ่นหลุดเพิ่นอยากขอเบรก FC บ่ให้เบรก
ครับ
เพราะว่าเป็นเซียนเก่าเพิ่นก็อยากขอติดไปเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งให้น้ำเชียส่งให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ
ก็ติดเพิ่นไว้เด้อครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางแม่ออย มีอาจารย์ต้อยมาจากสุราษฎร์ค่ะ เพิ่นเป็นผู้หญิงเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นอาจารย์ต้อยมาจากสุราษฎร์บ่แม่นอาจารย์ขวัญใจ FC เด้อค่ะที่ว่าอาจารย์ต้อยนั่นที่พา FC ถือเลขนั่นก็คืออุบล
ครับ
ค่ะ เป็นผู้ชายค่ะ เดี๋ยว FC เพิ่นจะสับสนว่าตกลงนี่เป็นอาจารย์ต้อยที่เพิ่นเคยถือเลขนำแม่นบ่บ่แม่นค่ะ หรือว่างวดนี้ล่ะเพิ่นก็สิพาถือคือกันเนาะ
แม่นสิได้แพ็คคู่ไปเลยบาดนี้
ค่ะ แพ็คคู่
ถึงไอ้ฮะ
เอ้า บ่ได้แพ็คคู่ดิเฒ่ามี3ดิ
สามเลยเนาะ
ค่ะ
พี่ต้อยอีกครับผม
พี่ต้อย
คือกันสามเซียนนะครับผม
ค่ะ ค่ะมื้อแลงมาเจอกันเด้อค่ะ เลขบ่หลายคู่เพิ่นว่ามันเดินดี น้ำเชียก็เลยอยากแบ่งปันให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คืนนี้เจอกัน
แต่ว่าก็ติดแม่ออยไว้เด้อครับพี่น้อง ครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็ทักอยู่เนาะ
ค่ะ แม่น
ช่วงนี้ละไปปลายปีนี่ละเพิ่นว่าอยู่
อ๋อปู่ทักแม่ออยเดือนตุลา
เดือนตุลาเนาะ
แม่น
ครับ
ค่ะแม่ออยเพิ่นจะมีโชคบัดเพิ่นก็สิแบ่งปันให้ FC นำเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะท่านผู้ชม เอา ไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่ออยนี่ งวดพุ่นที่ออก06แม่ให้วิ่ง6อันนั้นอยู่บนอยู่นะเถ่า
ครับ
วิ่งนะค่ะ เพิ่นประกบคู่ให้1661เลขออก06ค่ะ ต่อมาแม่ออย ให้วิ่งล่าง7เข้า7อยู่ค่ะท่านผู้ชมก็คือ7337เนาะ
ครับ
ค่ะ ต่อมาให้วิ่งบน ค่ะให้วิ่งบน9ไปล่างค่ะ เลขแม่ออย FC เพิ่นบอกเนาะค่ะที่น้ำเสียเว้าทุกคลิปเพื่อจะเอาเลขแม่ออยนี่บนล่างเพิ่นมีแค่4คู่นึงค่ะบนล่างเลขวิ่งแม่ออยนี่ก็แม่นเนาะ
ครับ
ค่ะมาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะเพิ่นปล่อยเลขล่างมาก่อนค่ะ วิ่ง0ล่าง2ตัวล่าง09 08กลับด้วยค่ะกลับด้วยไทย FC มักบน กะจัดนะแม่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นมี สองคู่ อีกจักน้อยบนเพิ่นสิปล่อยมาค่ะท่านผู้ชมรอเพิ่นก่อนเลขเป็นเลขสาย ค่ะหมู่นำกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะแม่อ้อยนี่ ปีนี้ก็เข้าหลายงวดอยู่เด้เฒ่า
แม่น
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องเกาะติดเพิ่นไว้เด้อครับผม
ค่ะ นะคะท่านผู้ชม วิ่ง0 2ตัวล่าง09 08ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคืนนี้เจอกันกับอาจารย์ต้อยค่ะมาเบิ่งอาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยจากสุราษฎร์แต่ไม่ให้อัดคลิปเสียงค่ะ
ครับ
อาจารย์ต้อยอุบลอันนี้คือ ขวัญใจ FC ค่ะในนี้น้ำเชี่ยสิบอกให้ FC ฟังคือหลายแถน้ำเชี่ยเป็นของอาจารย์ต้อยบ่ค่ะ บ่ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
0ตัวเดียว
แม่น
ค่ะ เอาเท่าเลขล่างออกอีหยังว่าหันนี่
เลขล่างออก
9 5 9 9บวก5เป็นเท่าไหร่
59 9บวก5เป็น4ได้
ดับ4
14จับ4ล่าง
โอ้ว่าหันเอาอยู่อยู่ดิ
ว่าหันเอาอยู่0
ค่ะดับ 0ค่ะเอาอยู่
แม่น
เพราะว่าเลขออก7337บวกกันก็ได้ 0ค่ะ
ครับ มาออก59 ผ่าน
มาออกหาเก้าผ่าน บ่อยู่งวดที่
นี่ละ
งวดพุ่นน่ะที่สามอันเนี้ยก้อนหน้า73อันนะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้คันดับล่างเลขล่างบวกกันก็จะได้4ดับ4นี่ค่ะดับ4เลขล่างนี่ กอติดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะกอติดไว้ อาจารย์เก่งนั่งร่องเดี๋ยวเด้อค่ะ อาจารย์เก่งนั่งร่องเดี๋ยวอาจารย์มาค่ะเพิ่งจะรุดงวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าสองงวดเลขบ่หลายคู่พร้อมรอเพิ่นก่อนเด้อค่ะ งวดว่างหันนี่เพิ่นให้บนลงล่างอาจารย์เก่ง FC เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ค่ะรอก่อนค่ะท่านผู้ชม อาจารย์โคราชให้บนลงล่างค่ะ งวดว่างหันนี่เก้าหากะหลายอยู่ดีค่ะ แต่ว่าแล่นลงล่าง
แม่นอยู่
ค่ะ แต่65นี่ติ
65
มีแต่อาจารย์ต่อยเรียกฟัน
กับ
อาจารย์ต่อย
ได้หลักร้อยเนาะอาจารย์แกงก้อยกับเขาหลักร้อยอยู่
ค่ะ
หกอยู่
อาจารย์แกงค่อย FC เพิ่นว่า อาจารย์แกงค่อยบ่มีอันหลักร้อยหกดีน้ำเสีย7กับ1อันนั้นเป็นอาจารย์อันเก่งนั่งร่อง
อืม
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์แกงค่อยนั่นเพิ่นก็มี7กับ1คือกันค่ะ
เบิ่งอันของเก่าเปรียบเทียบก็ได้ครับพี่น้องที่ลงคลิป
ค่ะ เพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งทุกคลิปค่ะท่านผู้ชมมันก็หลายคลิปเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็จะเลือกเบิ่งพอเลขออกมาแล้ว ดันไปอันออกโตที่คลิปที่เฮาบ่เบิ่งนั่นแหม
ครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชมว่าบ่ค่ะ เอาจังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนำเสนอก็พอเป็นแนวทางค่ะ อาจารย์ท่านใหม่เพิ่นก็เข้ามาค่ะ อาจารย์เก่าเพิ่นก็ยังอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ เปลี่ยนสลับกันค่ะ เปลี่ยนสลับกันค่ะท่านผู้ชม ท่านเก่าก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่เข้าเพิ่นก็สิเข้าคือเก่าเพราะว่า FC เพิ่นรู้จักแล้วนะ
ครับ
เพิ่นก็ติดแล้วค่ะ ท่านใหม่น้ำเชียก็อยากให้เพิ่นมาเป็นสะพานบุญคือกันเนาะ
แม่น
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ